โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ตามที่บอกไว้ผมก็มาทำคลิป สอนหมีฟาร์มป่าฝั่งลีเจียนนะครับ วิธีก็คล้ายๆกันเลยผมก็จะออกมาเป็นของนี้ให้หมีแล้วก็ของนี้ให้ตัวเรา แล้วก็รีบเอาหมีเดินมาเพื่อตัดต้นไม้ตรงนี้เพื่อความสะดวกในการฟาร์ม โอเค อันดับแรกคือ ผมขออธิบายเรื่องคีย์ลัดละกันนะครับเผื่อใครที่ไม่เคยดูคลิปหมีหรือว่าไม่รู้วิธีตั้งคีย์ลัดว่าตั้งอย่างไร ก็วิธีง่ายคือผมจะกด shift ค้างแล้วก็กดที่เลข2ไปให้ตัวหมี ทีนี้ผมกดเลข2ผมก็อยู่ที่หมีแล้วเนี่ยผม F1 สลับเลข2แล้วจากนั้นผมก็ตั้งลากคุมทั้งหมดแล้วก็ตั้ง shift ค้างเลข3ปุ๊บทีแล้วก็กดเลข3ผมก็จะได้อย่างนี้แล้วเห็นไหมมันก็คือคุมทั้ง2ตัวเฮียวเลยแล้วก็ต้องไปฝึกกันให้ชำนาญเอาเองแล้วผมก็ลืมตัดต้นไม้ โอเค เราจะมาตัดต้นไม้ตรงนี้นะครับเพื่อการฟาร์มก็ต้องบอกเลยว่าหมี patch ใหม่นี้ ฟาร์มเร็วมาก เป็นฮีโร่ที่ฟาร์มได้เร็วมากอ่ะ อาจจะเพราะว่าด้วย skill ของมันมีดูดเลือดเราไม่ต้องกลับบ้านเลย ถ้าด้วยความที่ว่า หมี ถ้าเลเวล3แล้วมันจะมี skill ที่ เขาเรียกว่าอะไรเมื่อได้รับความเสียหายแล้ว จะเพิ่มพลังในการโจมตี แล้วก็หมียังมี skill ติดตัว skill แรกคือ เพิ่มพลังโจมตี 50% เมื่อโจมตีกับ unit ที่ไม่ฮีโร่คือ creep ป่านั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับผมโอเคผมก็ตัดต้นไม้ไปให้มันเดินทะลุกันได้อะ แต่จริงๆไม่ต้องตัดก็ได้นะ ถ้าขี้เกียจตัด แต่ถ้าตัดไว้มันจะทำให้เราเล่นสะดวกกว่าการไม่ตัด นี่เป็นเหตุผลง่ายๆทำไมถึงตัด โอเค เราจะไม่ต้องอ้อมไปตรงนี้เลย เราก็เดินผ่านทางตรงนี้แบบชิวๆไปเลย แต่ต้องระวังอย่างหนึ่งอย่าเดินไปอยู่แถวนี้นะ ต้องกะระยะให้ดีเพราะว่า creep จะไม่เกิด ถ้าอยู่ไกลๆไว้ดีกว่าจะปลอดภัยกว่า โอเค เราก็เดินไปฟาร์มเลย ผมจะเป็น creep ตัวเนี้ย จะทำให้เรา ฟาร์มช้าลง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ มันฮิวได้ไง แล้วเราก็ตีมันช้า โอเค รีบฟาร์มตรงนี้ให้เสร็จ แล้วรีบมาตรงนี้ให้เร็ว ปึ๊บ โอเค โอเค เราเข้าไปเลยครับผมไม่ต้องรอเวลาแล้วทั้งนั้น เราก็ตีแถวๆเนี้ย ให้มันเลยหญ้าตรงนี้ไปอ่ะทำให้ creep ยังเกิดอยู่ แล้วมันก็จะไม่เดินกลับ แล้วถ้าเห็นออร่าอย่างนี้ก็รู้เลยว่าเป็น creep มิโนทอร์ออร่าตีเร็วนั่นเอง โอเค ผมจะสลับ ให้ตัวเราไปแทงแทนหมี ผมจะเป็น skill 3แล้วครับ ตอนนี้ ผมใช้ตัวเองมา tank creep แทนหมีแล้วละ เพราะว่าหมีเราก็เสียเลือดค่อนข้างเยอะเหมือนกันอ่ะ แล้วผมออกมาเป็นไอ้นี่ด้วยไง Brightstone หรือว่าหินเรืองแสง เพื่อเพิ่มเลือดให้เราด้วย แล้วยังไง ต่อไปหมีเราจะมี skill ดูดเลือดแล้วเราก็จะได้ อัตราการฟื้นฟู HP ด้วยจาก skill 3 ก็ทำให้เลือดเราไม่น่าจะตายง่ายๆ โอเค ผมรีบฟาร์มตรงนี้เรารีบวิ่งมาฟาร์มตรงนี้ต่อ โอเคผมอัพเป็น skill 1นำไว้ ก็รีบฟาร์มตรงนี้ให้เร็วเลย
One of your structures is under attack.
โอเคผมเดินออกมาก่อนอึ๊บเล็งจังหวะให้ดีอย่าให้มันเดินกลับไปจังหวะนี้เราจะฟาร์มตรงนี้ได้อีกรอบหนึ่งด้วย โอเคแล้วผมก็จะออกมาเป็นไอ้นี่พอดีเลย Glove of the Swift หรือว่าถุงมือ500มาเพื่อ เร่ง speed ในการฟาร์มครับผมแล้วผมก็จะเอาไปใส่ให้ฮีโร่ให้ลูกหมีของเรา ก็รีบมาฟาร์มตรงนี้ต่อเลย
One of your structures is under attack.
โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ตอนนี้หมีเราก็จะตีแรงแล้ว จากการที่มี skill เพิ่มขึ้นมาโอเคผมจะเป็น skill 2นะครับตอนนี้ โอเคแล้วก็กดไปเลย mana เรายังไงมันก็เพิ่มรัวๆอยู่แล้วอ่ะ โอเคก็รีบมาฟาร์มตรงนี้ ให้ดีหาต้นไม้ตัดไปเลยตรงเนี้ยเราจะเดินทะลุเข้าไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียเวลา โอเค ก็รีบมาฟาร์มตรงนี้ ปึ๊บ สวยงามสวยงาม ก็เหมือนเดิมครับผมเอามันออกมาข้างนอก แต่ตรงนี้ผมรู้สึกว่าผมจะเดินออกมาไกลไป อาจจะทำให้ creep เดินกลับไปแต่น่าจะพอดีกับที่ creep ออกพอดีโอเคผมก็ฟาร์มได้ต่อเนื่องมากขึ้น มานี้ประมาณนี้ แล้วตัวเองแทงแทนแล้วผมก็ได้ไอ้นี่มาอีกละ อันหนึ่งแต่ก็ต้องระวังอย่างหนึ่งคือ ระวังอีกฝ่ายมา gank ให้ดีอะถ้าเราตายปุ๊บเงินเราจะลดน้อยทันทีเลยตอนนี้3นาทีผมเวล5 GPM 340ถือว่าเป็นฮีโร่ที่ฟาร์มได้ไวมากมากๆ โอเค แต่อัตราการฟาร์มจะเร็วขึ้นอีกเมื่อเราเวล6มันจะแปลงร่างได้ โอเคก็ปล่อยหมีตีไปเลย โอเคตอนนี้เวล6แล้วผมกด ulti เลยครับผม ไม่ต้องกลัวแล้วเรารีบมาฟาร์มให้ไวที่สุดเลย ในตัวพ่อจะมี skill แล้วลูกเราก็จะมี skill แล้วด้วย แต่ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามอย่า เปลี่ยนร่างไปเปลี่ยนร่างมาบ่อยเลยเนื่องจากว่าเสีย mana เยอะ เพราะผมกลัวมันเดินกลับไปจังเลยวะน่าจะ stack ไม่ขึ้น นั่นเนี่ยว่าแล้วแย่จัง แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่ายังโอเคอยู่อะ ถ้ากาดดีๆมันจะ stack ตรงนี้ขึ้นได้อีกด้วย โอเคผมจะเอาเป็นมือฟาร์มชิ้นแรกนะครับ ปะ โอเคตอนนี้ผมแปลงร่างยาวๆเลย เนี่ยเห็นมามันฟาร์มง่ายมากนะถ้าแค่ฟาร์มตามที่ผมฟาร์มอ่ะยังไงคุณก็ยังไงเพื่อนๆทุกคนก็ฟาร์มได้อยู่ที่การฝึกฝนแล้วก็ จำ pattern การฟาร์มไม่ได้แค่นั้นเอง4 นาทีครึ่ง GPM 400 ผมได้มือฟาร์ม เห็นป่ะเร็วมากนะ คือมันไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะฮีโร่หมีตัวเนี้ย โกงมาก มากถึงมากที่สุด ระวังแค่อีกฝ่ายจะมา gank ในป่าของเราก็พอเดี๋ยวผมฟาร์มอีกนิดนึงแล้วกัน
Attack.
โอเคตอนนี้ผมได้มือฟาร์มแล้ว แล้วผมจะมือฟาร์มให้ตัวพ่อของเรา โอเคอาจจะได้โยน creep ได้แล้วก็เร่ง speed การฟาร์มเราเพิ่มไปอีก แต่ถ้าเป็น creep Vagabond Leader เราจะรวยกว่านี้เยอะเลย โอเคเดี๋ยวผมฟาร์มอีกนิดนึงแล้วกันฟาร์มจะถึงการฟาร์ม creep ใหญ่แล้วกันเนาะ อันนี้ผมก็จะฟาร์มตรงนี้ให้เสร็จก่อน ก็มาฟาร์มตรงนี้ต่ออีกชุดหนึ่ง หลังจากนี้ไปก็ต้องกะเวลาให้ดีแล้วผมแนะนำว่าประมาณนาทีที่30ให้รีบฟาร์มตรงนี้ให้เสร็จ เราจะสะดวกเราจะทำอะไรที่สะดวกขึ้น ไปจากนี้ไปผมก็จะหมีไปฟาร์มตรงนี้ละ ไม่ใช่เอาหมีไปฟาร์มเอาหมีไปล่า creep แล้วก็ออกรองเท้ามา แล้วตอนนี้เวล8ผม up skill 2น่าจะคุ้มมากกว่า โอเค ประมาณวินาทีที่30ให้เรารีบเอาหมีเดินไปเลยจะไป stack ทันพอดี โอเคแล้วก็รอฟาร์มตรงนี้เลย โอเคนะครับแล้วก็เรียกหมีกลับมาเลย ก็รอฟาร์มต่อยังไงก็ stack ขึ้นอยู่แล้ว โอเคตอนนี้ผมยังไม่แปลงร่างนะผมจะเก็บแปลงร่างไว้ใช้ฟาร์ม creep ใหญ่ แต่มารอดูกันว่าถ้าฟาร์ม creep ใหญ่เสร็จแล้ว GPM จะเท่าไหร่และใช้ เวลาเท่าไหร่ในการฟาร์ม โอเคผมฟาร์มตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเคเรารีบไปเลย แต่ตรงนี้จะออกเป็นรองเท้าให้หมีก่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะขึ้นเป็นอันนี้เลยก็ได้นะไอเนี้ยไอ 1,500นี้ก่อนแล้วขึ้นเป็นค้อนสายฟ้าเพื่อมาฟาร์มต่อก็ได้นะแล้วแต่ โอเคผมก็ฟาร์มไปเลย แปลงร่างฟาร์มจะง่ายกว่า
One of your structures
ตรงนี้เราสามารถฟาร์มได้เต็มที่3ชุดเลย เรากะดีๆ น่าจะได้3ชุดพอดีผมอัพเป็น skill 3นะครับที่เวล9โอ เคแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ฟาร์มต่อนี้ผมจะออกรองเท้าให้หมีก็ได้นะหรือว่าจะขายทิ้งแล้วก็รอฟาร์มชุดหน้าเราก็จะได้เป็นไอ้ยังไม่ได้นี่หว่า ยังไม่ได้ยังไม่ได้ นี้ไม่ต้องแปลงหมีก็ได้มั้งเพราะว่า mana เราก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ผมใช้ mana เปลืองไปหน่อย นี่ก็เป็นเวลา7นาทีแล้วเวล9อันนี้โหมด normal นะครับแล้วก็เหลือมือโยน1ครั้ง GPM อยู่ที่477เป็นฮีโร่ที่ฟาร์มไม่เร็วที่สุดในเกมแล้วผมว่าก็ลองไปฝึกฟาร์มกันดูได้นะอันนี้ในกรณีที่ไม่มีคนมาป่วนฟาร์มเราคือเราจะฟาร์มไม่เร็วที่สุดแล้ว ถ้าฝึกดีๆไม่ว่าใครก็เก่งได้ MR 1,500 1,600แต่ไงก็ฟาร์มเร็วถ้าผมได้อยู่แล้วว่าถ้าเพื่อนๆไปฝึกกันมันไม่มีปัจจัยอื่นเลย creep ไม่ค่อยเกี่ยวอะไรเท่าไหร่เลย ก็ลองไปฝึกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก็ถ้าชอบหรืออยากดูฝั่ง Hellborn อีกก็ฝากกดไลค์เยอะๆนะครับจะได้รีบมาทำฝั่ง Hellborn ให้ก็ไปแล้ววันนี้ก็ bye จ้า bye จ้า bye bye ลาก่อนนะครับ bye bye รวยมากนะเนี่ยไปจ้า